รวมพลังแผ่นดิน รวมพลังแผ่นดินนะคะตอนนี้นะคะ <coughs> จากแถบอันดามันนะคะทีมงานรถ30คันจากอันดามัน เริ่มมาแล้ว
อ่า
ทีมงาน30คันจากอันดามันเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปองส่งให้นะ ทีมงานจากอันดามันเริ่มมาแล้ว นะคะแล้วก็ มาชุด คือในนี้มีคนเยอะนะ <coughs> จุฬาค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
ใช่30คันมาแล้วค่ะจากอันดามันนะคะ
อืม
CU 14เพื่อนเพื่อน CU 14นะคะ พบจุดนัดพบหน้าโรงพยาบาลราชวิถีใส่เสื้อสีขาว CU 14นะคะนี่พี่เอส่งมาอ่ะนี่ทีมงานจากอันดามันมาแล้วนะคะพี่น้องรถบัสอย่างดีเลยทีมงานจากอันดามันมาแล้วแล้วไปดู CU 14เขาออกแบนเนอร์นัดพบกันแล้ว CU 14ตอน 15 นาฬิกานัดพบกันที่โรงพยาบาลราชวิถีใส่เสื้อสีขาวแล้วเดินมาเวทีพร้อมกันนะคะประจวบชลบุรี ประจวบชลบุรี ประจวบชลบุรีนะคะรวมพลังแผ่นดินรถไฟขบวน252ประจวบธนบุรี ประจวบธนบุรีต้นทางประจวบ ปลายทางประจวบปรานบุรีหัวหินแล้วก็จะมากรุงเทพค่ะ นะคะแล้วก็ เนี่ยเขาขึ้นป้ายนี่กันเสาร์นี้ชวนกันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชัยสมรภูมิจ้ะ แล้วเขาจะออกไอเนี้ยจะมาเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะคือคนนั้นจะมาคนนี้จะมาแต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็จะบอกกันเชียงรายนะคะเชียงรายมีผู้จะไปร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะจำนวนหลายคันรถ
อืม
เชียงรายก็ไปดูจุดนะคะ แล้วก็ส่วนผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปได้เนี่ยเขาก็จะสนับสนุนสมทบเงิน
อืมอืม
หลายจังหวัดเลยตอนนี้มาเยอะมากเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเสาร์นี้ไม่ว่ามีนัดจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ